สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สิมาเว้าให้พี่น้องฟังในเรื่องลักษณะของต้นอ้อยนะคะ ที่เฮ็ดให้น้ำอ้อยดำน้ำอ้อยคล้ำนะคะ พี่น้อง ว่าเกิดจากหยังแน่นะคะ พี่น้องคะ วันนี้เฮาเข้ามาตัดอ้อยพอดีค่ะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ อัดคลิปนะคะ เว้าให้พี่น้องฟังในเรื่องของลักษณะอ้อยที่เฮ็ดให้น้ำอ้อยสีบ่สวย น้ำอ้อยสีดำ น้ำอ้อยสีคล้ำนะคะ ตอนแรกๆ อาจที่คั้น พี่น้องหลายคนก็ถามว่าคั้นไว้ตอนแรกๆก็สวย แต่พอทิ้งไว้จักชั่วโมง 2 ชั่วโมง น้ำอ้อยเปลี่ยนสี เกิดจากสาเหตุหยัง เพราะว่าไปซื้ออ้อยมาแล้วอ้อยกะ คนขายเจ้าของไร่บอกว่าอ้อยอายุได้ 10 เดือนแล้ว 11 เดือนแล้ว แต่ว่าพอเวลาเอามาคั้นแล้วน้ำอ้อยเป็นหยังจั่งดำนะคะ พี่น้องคะ อันนี้เป็นเพียงหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่บอกให้ฟังมื้อนี้เป็นเพียงหนึ่งสาเหตุที่เฮ็ดให้น้ำอ้อยดำน้ำอ้อยคล้ำนะคะ พี่น้องคะ นั่นก็คือว่าในอ้อยหนึ่งกอนะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ อ้อยหนึ่งกอ จะมีต้นแม่แล้วก็ต้นลูกค่ะ พี่น้อง ถ้าเจ้าของไร่ไร่ไหนนะคะ ตัดอ้อยให้พี่น้องก็คือตัดไปเบิด ทั้งลำแม่ลำลูกนะคะ พี่น้อง เผอิญว่าอ้อยไร่นั่นนะคะ อ้อยสวนนั่นนะ ผัดลูกหลายพี่น้องคะ ออกมามีแต่ลูก แล้วทีนี้เพิ่นตัดให้พี่น้องเบิด สมมุติว่าเนี่ย อ้อยกอเนี่ยค่ะ มี 10 ลำ มีลำลูกอยู่ประมาณห้าลำ พอพี่น้องเอาไปคั้นใส่กัน น้ำอ้อยลำลูกสียังบ่ได้มีรสหวาน สียังบ่ได้ สียังบ่นิ่งนะคะ กลิ่นรสชาติยังบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นอ้อยอ่อนอยู่ กะสิเฮ็ดให้น้ำอ้อยของพี่น้องอะค่ะ สีเปลี่ยน สีดำ สีคล้ำนะคะ เกิดปัญหาเนี่ยค่ะ ก็คือมาบอกให้พี่น้องฟัง ในส่วนของทาง Rainumchok ชัยภูมิ จะตัดเฉพาะลำที่แก่นะคะ พี่น้อง คือจะตัดเฉพาะลำที่เป็นลำแม่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือลำแม่นะคะ ลำพวกนี้คือใช้ได้นะคะ พี่น้อง ลำพวกนี้คือใช้ได้ แต่อย่างเช่นลำนี้นะคะ พี่น้องขออภัยด้วยค่ะ ใช้มีดซี่ อย่างเช่นลำนี้แล้วก็ลำนี้นะคะ ตัดไปก็ใช้ไม่ได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าเป็นอ้อยอ่อน เป็นอ้อยอ่อน เจ้าของไร่บางทีเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจนะคะ เพิ่นก็อาจจะยังมือใหม่ อาจจะยังบ่รู้วิธีการตัดอ้อยคั้นน้ำนะคะ บางคนก็สิเคยเฮ็ดเฉพาะอ้อยโรงงาน พอมาตัดอ้อยคั้นน้ำก็จะตัดเหมือนอ้อยโรงงาน เวลาลูกค้ามาซื้อไปคั้น ก็จะเกิดปัญหาน้ำอ้อยดำ น้ำอ้อยคล้ำนะคะ นะคะ ลำลูกนะคะ ใส่บ่ได้นะคะ พี่น้อง ห้ามตัดไปเด็ดขาดนะคะ เนี่ยค่ะ ลำลูก อ้อยแปลงนี้มันเป็นอ้อยตอนะคะ พี่น้อง มันเลยบ่สวยนะคะ จะ ถ่ายตามสภาพที่เห็นนะคะ พี่น้อง เนี่ยลำลูกนะคะใส่บ่ได้อย่าตัดไปเด็ดขาดนะคะ ถ้าพี่น้องมือใหม่สังเกตนะคะว่า เป็นอย่างอ้อยเหมือนอ้อยคนละรุ่นนะคะ ถ้าเห็นนะคะ เวลาในมัดอ้อยเวลาสิคั้นนะคะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าเจออ้อยอ่อนอย่างเงี้ยพี่น้องก็คัดออกอย่าเอาไปคั้นนะคะ พี่น้องคะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ คือส่วนยอดนะคะ พี่น้อง ที่เฮ็ดให้น้ำอ้อย คล้ำนะคะ ส่วนยอด ถ้าติดยอดหลาย ก็เฮ็ดให้น้ำอ้อยคล้ำคือกันนะคะ พี่น้องติดยอดหลาย ติดปลายนะจ๊ะ ค่ะ ติดปลายหลายครับบางคนเพิ่นจะตัดสุดเลยนะคะ เพิ่นจะตัดเหมือนอ้อยโรงงาน โดยที่เพิ่นบ่รู้ว่าส่วนปลายอ่ะเฮ็ดให้น้ำอ้อยสีเปลี่ยนเพิ่นก็จะตัดให้พี่น้องเบิดเลย มันก็จะเฮ็ดให้พี่น้องเวลาเอามาคั้นน่ะน้ำอ้อยก็จะสีดำนะจ๊ะจะสีคล้ำๆนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของดินของอันนั้นของดินของปัจจัยอย่างอื่นนี่เฮาบ่ขอบ่ฮอดนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันดินมันบ่คือกันนะคะ แปลงนี้พี่น้องเสียบอกว่า จากที่เอาไปเทสเบิ่งอ่ะส่วนที่เฮามาตัดเนี่ย คือสีสวย แล้วส่วนที่อยู่ฝั่งพุ่นอ่ะ สียังบ่สวยอะค่ะ พี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าติดลำลูกไปหลายตอนที่ ผู้เฒ่าเพิ่นมาตัดไปเทสนะคะ ใส่บ่ได้เลยค่ะต้องเททิ้งหมดเลยนะคะเพราะว่าน้ำอ้อยสีดำก็คือต้องมาตัดอ้อยใหม่แล้วก็ไปคั้นใหม่เลยค่ะเมื่อนั้นนะคะ เพราะว่าน้ำอ้อยเพราะตอนแรกๆสวยค่ะ พี่น้องตอนแรกๆน่ะสวยบัดที่นี่พออัน คั้นไว้จากประมาณ3 ชั่วโมงนี่แหละค่ะน้ำอ้อยก็สีเข้มขึ้นสีเข้มขึ้น ถามว่าแช่เย็นบ่แช่ค่ะ คือแช่น้ำแข็งแช่น้ำเย็นเลย เย็นจัดเลย แต่ว่าน้ำอ้อยสีเปลี่ยน เขาเอาทิ้งเลยค่ะเขาเททิ้งเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเสียลูกค้าสำหรับลูกค้าเขานะคะเพราะลูกค้าเขาจะเน้นในเรื่องสีกลิ่นความสะอาดนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเป็นน้ำอ้อย 100% นะคะบ่ได้ใส่อีหยังผสมนะคะ คั้นออกจากลำอ้อยสดๆนี่แหละจ้ะ ปีนี้อ้อยออกดอกค่ะ พี่น้องเห็นว่าอ้อยออกดอก ไร่ใดเจอปัญหาอ้อยออกดอกบ้างเนาะ แต่ Rainumchok ชัยภูมิเจอนะคะ แปลงเนี่ยเจอค่ะ แต่ส่วนแปลงอื่นบ่เจอเพราะว่าบ่มีอ้อยใหญ่ค่ะ พี่น้องปีเนี่ย เฮ็ดอ้อยบ่ทันเลยค่ะ ปีเนี่ยค่ะ หลายอย่างหลายสาเหตุหลายปัจจัย ปลูกอ้อยบ่ทันค่ะ เบิดจากแปลงนี้แล้วก็บ่มีอ้อยคั้นแล้วค่ะ พี่น้องเบิดจากแปลงนี้แล้วบ่มีอ้อยคั้นแล้วนะคะ ของ Rainumchok ชัยภูมินะคะ เพราะว่าอ้อยแปลงอื่นๆ ตอนแรกเตรียมไว้ถ้าคั้นต่อกันละค่ะ เตรียมไว้แล้ว แต่ลักษณะลำอ้อยบ่ได้มาตรฐานค่ะ คือลำน้อยมาก ลำน้อย แล้วก็เรียวน้อย สีน้ำได้บ่ สีน้ำได้อยู่ค่ะ แต่มันเสียเวลาในการคั้น เวลาในการตัดอะค่ะพี่น้อง ก็เลยรื้อออกหมดเลยนะคะ ตัดเข้าโรงงานหมดเลย คุณภาพบ่ได้ เฮาก็บ่ปล่อยไว้ค่ะ บ่เสียดายค่ะ ที่ว่าอ้อยตอสี่อะค่ะ พี่น้อง นั่นแหละ แปลงนั่นแหละ ตัดเข้าโรงงานหมดเลยค่ะ แล้วกะมีพี่น้องคุณผู้ชมอยากเข้ามาขอเบิ่งไร่ ตอนนี้ถ้าสิไปเบิ่ง ให้ไปเบิ่งอยู่ฟาร์มค่ะ ไปเบิ่งอยู่แปลงอยู่ฟาร์ม ติดกับฟาร์มหนูนะคะ พอสิให้เบิ่งได้อยู่ แต่ถ้ามาแปลงอยู่ไฮ่ใหญ่นี่ คือยังบ่มีอ้อยให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่พุ้นสิสะดวก แล้วก็ทางสิสะดวกสบาย เพราะว่าติดถนนดำ แต่ถ้าอยู่นี่นี่ เป็นหิมะค่ะ หิมะแดงไงกุ๊บค่ะพี่น้อง กว่าสิมาฮอด ทางลูกรังหิมะแดงค่ะ มาตัดอ้อยกันค่ะพี่น้อง แบกอ้อยนะคะ อู้ หนักแทน นี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ แค่นี้แล้วก่อนนะคะเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ